สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอโครงงานเรื่อง การเป็นผู้ฟังที่ดีครับ มีสมาชิกดังนี้ครับ ครับผมพีรวิช ฉัตรทันฑ์คณะศึกษาศาสตร์วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ สังคมทัศน์ครับ มาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Sonpinan Supasang มาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการกีฬาครับผม
สวัสดีครับ ผมนายนภัทร ภู่ทอง มาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ วิธีการการเป็นผู้รับฟังที่ดีหนึ่งผู้รับฟังต้องเปิดใจ
ทันเพื่อน เราทะเลาะกันที่บ้านว่ะ
อ๋อ
เออไม่
ได้เพื่อนอยากไม่ผ่านไปได้เว้ยเราต้องใจเย็นๆค่อยๆไป
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปรึกษากันขึ้นมา
ได้เพื่อนได้เสมอเจอกัน
ผู้ฟังที่ดีต้องมีการตอบโต้กับผู้พูด
เฮ้ยเพื่อน วันนี้ ยังไม่ได้กินอะไรเลยว่ะไม่หากินกันมากกว่านะ
โอ้ได้นะอยากกินแบบว่าข้าวผัดแบบอร่อยอร่อยอันนี้มีไหมอ่ะ
เฮ้ยตลาดอินดี้
ใช่เหรอ
ที่อยู่ตรงหน้าเพชรรัตน์อะอร่อยเว้ยมันมีร้าน
อืม
ไปกินด้วยกัน
ไป
ไปเว้ย
ผู้ฟังที่ดีต้องระงับสิ่งรบกวนในการฟัง
อ่ะสวัสดีเพื่อน
อ่ะมาเลยเพื่อน
มาแล้วว่าแต่นี่วันนี้เราไปตีแบดที่ไหนเนี่ย
ว่าไปตียิมที่เพชรรัตน์ยิมใหม่อะ
อ๋อ ก็ดีนะคนคนเยอะดีเล่นสนุกสนุกใช่
ใช่ใช่นัดพี่พี่นัดพวกพี่ๆเราไปด้วย
อ๋อโอเคเลย
เดี๋ยวสักพักก็น่าไปแล้ว
ได
มาพอ้ดีเลย
ได้เลย
เดี๋ยวเพื่อน
ผู้ฟังที่ดีต้องแนะนำผู้พูด
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนไม้แบดนี้ส่วนมากเราซื้อที่ไหนนั่งร้านบ้างอ่ะ
อ๋อ เราเราซื้อที่เซ็นทรัลสัตยา
อ๋อ
ชอบอยู่เนี่ยสวยนะเว้ยมีหลายรุ่นมีแบบว่าหลายรุ่นหลายอะไรมากเลยไว้เดี๋ยวจะพาไปดูพาไปซื้อ
แล้วแพงไหมเนี่ยแพงไหม
ก็ราคาก็แพงนะแต่ว่ามันก็มีรุ่นที่จับต้องได้
อ๋อ
มีหลายรุ่นเลยอะไรเงี้ยเออหลายคลาส
โอเคเพื่อนได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวมีตังค์พร้อมเดี๋ยวไปเลย
ได้เพื่อน
เดี๋ยวนัดกันไป
เดี๋ยวข้างในซื้อเดี๋ยวซื้อด้วย
ได้เสมอเพื่อน
ได้เจอกันดิว
ส่งเสริมผู้พูดเพื่อให้ผู้พูดพูดให้ดีขึ้น
เพื่อนเนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนเมษาเนี่ยเดี๋ยวเรามีที่บุรีรัมย์อะไปดูเราแข่งไหม
ฮะ เฮ้ยแข่งเมษาเข้าบ้านแข่งบอกว่าวะ
ใช่เพื่อน โอ้ไม่แพงเดี๋ยวเรามีบัตรฟรีให้เลยเรามีโควต้า
เชี่ยโคตรเวอร์อะ
แน่นอน
เฮ้ยขอฝากพี่นะไหมเดี๋ยวเอาไว้เอาพวกเพื่อนเราไปดูด้วย
โอ้ได้ได้เลยได้เลย
ยอดเพื่อน
ได้
สู้ๆเดี๋ยวไปเชียร์
ได้เลยโอเค
เยี่ยม
สิ่งที่ไม่ควรทำในขณะรับฟังหนึ่งไม่ตั้งใจฟัง
นี่วันนี้ไปไหนเนี่ย
นะ
วันนี้จะไปไหน
เดี๋ยวไว้หาอะไรทำไม่เห็นเพื่อนอะ
นี่เหรอมาว่าวันนี้เราจะไปเดินเล่นเว้ยที่นี่ตอนนี้ได้จะไปไหมไปไหม
ไม่น่าไปเพื่อน
ได้เหรอ
หาทำ
ของอร่อยแล้วเนี่ยไม่ไปเหรอ
เออไม่เป็นไรเพื่อนกูกินแล้วเพื่อน
ได้เหรอเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ฟังเราเลยวะ
เอาละ
ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
เออทันเว้ยแบบว่ามีเพื่อนกูไอ้ไอ้อ่องอะแบบว่ามันนัดกูมาทำงานเว้ยแล้วแบบว่ามาโคตร late อะแบบว่าไม่งไปกูรอโคตรนานเลยกูไม่งโคตรเสียอารมณ์เลยวะแบบว่ามาทำอะไรเงี้ย
เข้าใจไม่เข้าใจ
ใช้ไม่ได้เลยวะแบบว่านัดเวลาไม่มีเวลา มันไปกินข้าวกับผู้หญิงอะแล้วก็กูรอได้จริงอะ
ต้องเตือนแหละต้องเตือนแหละ
กูฟังเตือนทีแบบว่ากูไม่มีปัญหากับไอ้อ่องอะกูฟังเตือนทีมึงสนิทกันอะ
ได้ ได้ ได้ได้ใจใจเย็นใจเย็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
ตัดสินคู่สนทนา
เอ้ยเพื่อนกูว่าเนี่ยถ้าถ้ามึงเจาะหูเนี่ยพวกมึงหล่อขึ้นเยอะแน่เลยวะจริงทำไมไม่เจาะหูอ่ะ
เฮ้ย อยากจอแต่แบบว่าแม่เรา แม่เราดุเรื่องนั้นแบบว่าเขาไม่โอเคกับอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคอันนี้ก็เข้าใจเข้าใจ
แต่ทำไมทำไมนายพูดไงวะรู้มั้ยเขาให้เกียรติอะไรเราก็เป็นตัวเราปะ
เราเราแค่อยากอยากรู้เฉยๆแบบเราอาจจะเพื่อจะหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้ไง เราแค่ให้แนะนำ
สี่ใช้คำพูดบั่นทอนจิตใจ
เออพูดถึงวิชาฟิสิกส์วันนี้ อาจารย์ไอโอมอะมานั่งข้างเราใช่ปะ
อืม ใช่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 
ทีนี้ อาจารย์ก็ถามถามแบบว่าอะไรบ้างเกี่ยวกับฟิสิกส์อะตอบไม่ได้เว้ยโคตรง่ายอะแบบว่าอะไรเงี้ยแม่งเราก็เราก็คลิปคำตอบแหละนะแต่แบบว่าไม่เชื่อเราเว้ย
จริง
ไปตอบถามตัวเอง
ใช่ ก็เห็นนั่งใส่ AirPods นั่งเล่นเกมผมไม่สนใจเรียนเลยผมแบบแล้วก็แบบ ฟังกันหมดอะคำถามง่ายๆอะตอบไม่ได้
มันนั่งฟังตะโกนมันจะนอน
อ๋อ โอเค
กลางคืนไม่นอนเว้ยนั่งเล่นเกม
เข้าใจเข้าใจแล้วอืม
ห้าพูดถึงคนที่ไม่ได้อยู่ในการสนทนาด้วย
เฮ้ยทัน วันนี้โอมาห้องเราเว้ย
ใช่
มันบอกเมื่อคืนอ่ะ มันฝันมันเข้าห้องน้ำเว้ย
อ่าฮะ
แล้วแบบว่ามันเชี่ยวที่นอนอ่ะ
อ่า
แล้ววันนี้มันบอกกูบอกว่ามันเข้าห้องน้ำแล้วมันเยอะที่นอนที่แบบว่าโตจนแบบอายุสิบเก้ายี่สิบแหละ
ขนาดเลยอะ
ไม่เยี่ยวที่นอนอยู่เลยมันจะโตจริงๆเลยวะ
โอ้ย
พูดแทรกพูดขัด
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อยู่นี่กูไม่ค่อยเข้าใจ
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันวะไปเดินเล่นกันดีกว่าวะไม่ต้องไปทำหรอกงานอ่ะไร้สาระทำงานทำไหนได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเพื่อนขอทำงานก่อนได้ไหมอะ
เออไปเดินเล่นกัน
ไม่ได้ทำตัวอย่างเงี้ยวะโอม
เออ
วู้น่ารำคาญว่ะ
เดินเล่นกันเถอะ
โอ้
งานทำไหนได้
ไปเถอะเพื่อนเราไปทำงานด้วย
ได้ ทำที่อื่นดีกว่า
เรามีสอบด้วยมาอะไรงี้วะ
จริง เราขอทำที่อื่นดีกว่า
แต่
ดังนั้นการเป็นผู้ฟังที่ดี เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
เนี่ย